สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับปอยเต้นรถ M 4 9นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่เลยมีกระบะตอนเดียวนะคะตู้ทึบด้วยนะคะพร้อมวิ่งงานได้เลยค่ะพร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะเป็นปี2 0 2 0 Z e dition กระบะตอนเดียวเครื่อง2.4นะเครื่อง2.4ดีเซลนะคะเดี๋ยวไปชมรอบๆคันกันนะคะกระจังหน้าตัวนี้เป็นสีดำนะคะลูกค้านะปี2020ประมาณ๋ออเมตร5ใช่ไหม ประมาณนี้นะคะถ้าถ้าพูดยัง,ยงไงผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะคะลูกค้านะขออภัยด้วยนะคะแ e ตอีดิชันเอ้ยมีกันอัผ่า,าด้วยนะคะลูกค้าอืมนะมีรถกระทาผ่าด้วยนะจ๊ะคันนี้นะทุกอย่างลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวตํารวจจับนะเราลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะนี่ลงตู้ มาชมรถที่ร้านของ MC99 ได้เลยนะคะเปิดทำการทุกวันนะ8โมงเช้า6มงเย็นนะคะเบอร์โทรค่ะ085ค่ะห5าห5าหนะคะราคานี้ขาย499,000บาทค่ะ499,000บาทเท่านั้นออกรถ9 000. บาทได้อยู่นะ ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนเดือนละหมื่นค่ะเพราะอันนี้72็ดงวนนะกรณีที่ไม่ได้ใช้เงินดาวนะคะลูกคา้าแต่ลูกคา้าท่านไหนบอกพอมีงบดาวเนี่ยฮะอยากจะวางเงินดาววางได้นะคะค่างวดลดลงมานะคะนี่ภายในของเขา6เกียร์นะคะตัวนี้6เกียร์แอร์แบ็กมี3ใบนะฝั่งคนขับฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ก้มข้างหลังนะคะนี่อ่ามาส่วนดูเลขใหมน่นี่เลขใหม่เอ้ยไม่น้อยจังเลย เลขไม้วิ่งมาเพียง74,902กิโลเท่านั้นไกลมากค่ะลูกค้าต้องรีบนะคะคันนี้มันวิ่งได้เลยนะวิ่งงานได้เลยคุณไม่ต้องไปเสียเงินใส่ตู้ทุงตู้ทึบอะไรแล้วนะคะเนี่ยอ,อะไรนะล้อกระทะพงกระทะผาก็ไม่ต้องไปใส่แล้วนะคะเขาใส่ให้เรียบร้อยลูกค้าเอาไปวิ่งงานได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องรถนะคะว่าจะดิบขนาดไหนคะ่ะ โอ้โหลูกค้าขาห้องเครื่องรถสวยจริงๆค่ะสวยมากๆนะคะคันน่ายังเดิมเลยนะคะโอ้มันใหม่จริงๆค่ะลูกค้าไม่ผิดหวังจริงๆนะคะปกติรถตอนเดียวเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาไปวิ่งงานเนาะ,ะมันค่อนข้างจะแบบใช้งานทุกวันเนี่ยแต่คันนี้บอกเลยสวยมากสวยจริงๆเนี่ยรถยนต์ปี2020นะคะ Z Edition กระบะตอนเดียวนะคะ Airbag ABS มีครบ ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วรีบๆเลยนะคะพี่ขารีบๆเลยนะคะสินค้ามี1ต่อ1นะสินค้ามี1ต่อ1นะคะขอย้ำนะคะราคากันนิี้499,000บาทค่ะ4,99,000บาทกับรถยนต์ปี2020นะเซทอีดิชั่นนะคะเบอร์โทรก็ค่ะ551 4 5 4 5สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะยังไง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ